ก็ตั้งแต่ที่ Hitman โดน nerf ไปนะ ลุงโป้งก็ยังไม่เคยเจอหมัดไหนที่จะมาแบบว่าแทน Hitman ได้ แต่จนแล้วจนรอดก็ได้มาเจอกับสุดยอดหมัดในตำนาน หมัดของบุรุษผู้เป็นเจ้าของสถิติ เจ็ดสิบศูนย์ศูนย์ นั่นก็คือริคาโดมาร์ติเนส หมัดนั้นคือหมัด Ghost นั่นเอง หมัด Ghost นี่ก็คือแบบว่าสุดยอดนะตั้งแต่เอามาเล่นนะ แต่เหมือนจะสู้หมัดเต่าไม่ไหวไงไม่รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิเกาะใครมันหนาวกันมาน้อง แน่นอนว่าเกาะน้องอะหนาวกว่าพี่แน่นอนแหละ เฮ้ยทำไมยืนกันปะทำไมอยู่ๆมันยืนกันได้ปะ โอ้โหบอกเลยว่าเกมคุณภาพ อยู่ๆก็แบบว่ายืนหลอกได้ด้วยเหรอหรือเป็นเทคนิคใหม่วะยืนหลอก มาดิโอ้ ผิวอะ เต่าอะไรวะเต่าผิวอะนินจาเต่าหรือเปล่า โอ้ย ย้ำหน้าเขาเรียกย้ำหน้าเขาใจป่ะน้อง อย่าคิดต่อกรกับพี่อย่าต่อกรกับพี่พี่ลิคาโป้งมาลองเนส เรียกพี่ว่าลิคาโป้งมายองเนส พี่นี่เจ้าของสถิตินะ หนึ่งร้อยศูนย์ศูนย์นะพี่อ่ะน้อง แต่พี่แตกไปแล้ว อดีตไม่สำคัญครับปัจจุบันสำคัญสุดครับ ทำใหม่อ่ะ มันยังไงไม่รู้อ่ะเซิร์ฟมันนี่มันแปลกๆกว่าโอ้โห ping เป็นร้อยน้องไม่ต้องห่วง โดนไปก่อนเลยหมัด Ghost โอ้หมัด Ghost นี่แบบว่าสุดยอดจริงๆนะถึงแม้ว่า damage มันจะเบานะแต่ความเร็วนี่ก็คือสุดยอดนะ
Nope.
ความไวเป็นเรื่องของปีศาจ เรียกพี่ว่าปีศาจในคราบซานต้า โดนโอ้ โอ้โห ก็จริงๆแล้วก็ตั้งใจนะว่าแบบว่าอยากจะแบบว่าอัด map อื่นบ้างนะทำคลิป map อื่นบ้างนะ แต่เล่นไปเล่นมานะ Roblox นี่ก็คือแบบว่าเล่นถูกใจลุงโป้งอยู่ map เดียวนะ map อื่นนี่เล่นไปก็เหมือนแบบฆ่าเวลาเฉยๆนะไม่มี map ไหนได้แบบตื่นเต้นเร้าใจเท่า map นี้นะ โอ้ยโดนตี โอ้โหโดนย่องหนึ่งทีและเสยปลายคางน้อง แต่พี่ไหวอยู่ครับเพราะพี่มี skill โกแจ๊บอ้าว โอ้โหเหมือนเดิมโดน ulti เขาเหมือนเดิมโอ้โหแตกอีกน้อง โอ้ใจเย็นน้องพี่แตกหลายรอบแล้วน้องพี่เพลียแล้วน้อง พี่เพลียแล้ว โดน โดน ไงความไวนะคือแบบว่าเล่นไปนี่คือลืม Hitman ไปเลยนะ โอ้ย โดนไงโดนไงโดนไงน้องโดนไง นี่ไงจิ้มหน้าไป จิ้มอีกทีโอ้โห goodbye น้อง goodbye หน้าโยกไปน้อง บอกเลยว่ากอดเต่าก็เอาไม่อยู่นะโดน มาครับต่อไป คือหมัดเต่านี่ผมนี่แทบจะยกย่องให้เป็นหมัดเขียวที่โหดที่สุดแล้วในตอนนี้นะ เพราะว่าลองกาดก็โดน nerf ไปแล้วนะ
Wow.
ก็คือแบบว่าแขนสั้นนะ แขนสั้นลงเยอะนะสำหรับลองกาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หมัดเขียวที่จะแบบว่ามาเขย่าบัลลังก์อันดับหนึ่งของหมัดเขียวเนี่ย ก็คงหนีไม่พ้นหมัดเต่าแน่นอนนะ และพี่หลบให้ก่อนไงน้อง โดนเติมหน้าเข้าไป โอ้ย มาดิ มาดิ โอ้ย เด็ดแบบว่าคุณภาพมากนะ ค่าย เนี่ย อย่าไปใช้นะน้อง มันแบบว่าใช้แล้วแบบเล่น Roblox lag นะ คือแบบเกมอื่นดีหมดนะ แต่ Roblox lag งงไหม มาว่ะ ต้องรอแบบว่า ulti ส่งท้ายว่ะ เห็นพวกแบบพวกขี้แอคก็เจ้าทำกันเนี่ย เขาต้องทำการไง ulti ปิดท้ายอ่ะ แบบพวกขี้แอค จิ้มหน้าอีกทีไงแล้วมายืนแอคและจิ้มอีกที และยืนแอค และจิ้มอีกที โอ้โห ยืนแอคกี่รอบไม่รู้อ่ะ ถ้าไม่ตายอ่ะ ดวง ลงไปนอนหมัดเต่า เดี๋ยวแบบว่าหาแรงสูงๆเล่นด้วยหน่อย เดี๋ยวแบบว่าคนแบบว่าสบประมาทนะแบบ เอ้ยลูกโป้งเอาแต่ตบแต่เด็กนะ ลูกโป้งแบบว่าเจอแรงสูงๆลูกโป้งก็ง่อยนะ มาเลยอันนี้ก็แรงใกล้กันอยู่มั้งเมื่อกี้เห็นว่าฟ้านะ น่าจะใกล้กันอยู่นะ แล้วเหมือนเล่นมาฟรีดอมไหม
Wow.
ฟรีดอมนี่คือหมัดยอดฮิตเลยนะ แบบว่าถ้าไม่ตายนี่มันเท่นะ คือแบบว่าถูกใจสายขี้แอคนะ ถูกใจอะโอ้โห ดูท่าหลบ ถ้าหลบก็แบบหลบเหมือนฮอกนะ หลบดีๆไม่ได้นะ ต้องแบบว่าแอนตัวหลบนะ นี่ไงแอนตัวหลบ แอนตัวหลบ ตอนก่อแตกก็แอนตัวเหมือนกันน้อง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเชิงอ่ะ ดูเชิงอ่ะ ดูเชิงอ่ะ เจอหมัดลูกรักใหม่หน่อยเป็นไง ลูกรักคนใหม่ แบบว่าจับโกทีนี่คือลืมฮิตแมนไปเลยนั่นเองไง ใครอย่ามาแบบว่าเรียกร้องนะให้แบบเอ้ยลุงโป้งเล่นฮิตแมนให้ดูหน่อยนะ ไม่เล่นแล้วนะ
Nope.
ไม่รู้จักกันนะ อะไรฮิตแมนนะ ตอนนี้ โอ้ย โดน โดน คือแบบว่าหมัดอะไรไม่รู้ขี้โกงนะ ต่อยไม่มีแสงนะน้อง แต่ทำไมเขาหลบได้อยู่ดีวะเนี่ย เขาก็เก่งเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยผิวว่ะผิวว่ะเฮ้ย เก่งเกิน โอ้เหมาะเหมาะมาก เหมาะกับแรงสีฟ้ามากน้อง ฝีมือนี่สุดยอด นับถือ
Wow.
นับถือ โอ้ย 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 หนีไม่พ้นเลยเว้ยน้อง นี่มันฮิตแมนเก๋นี่หว่า น้องจะเอาฮิตแมนเก๋มาย่ำยีอย่างงี้ไม่ได้นะ โดนไงก่อแตก โดนอีก ติดมุมแล้ว ติดมุมแล้วล่วง มาครับผม ลูกรักคนใหม่ หมัด Ghost ว่ะ คือแบบว่ารวดเร็วทันใจนะน้อง คือแบบไม่ต้องง้างไม่ต้องกัดจังหวะอะไรอ่ะ แบบต่อยโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะอย่างเดียวนะ
Okay.
หลบโอ้ย แล้วเหมือนคนหลบไม่เป็นนะ ทุกวันนี้นะ ตั้งแต่แบบว่าเล่นฮิตแมนแล้วก็ไม่ dash นะ พอมาเล่นหมัดที่ต้อง dash นี่ก็คือแบบว่าเหมือนอ่อนน่ะเข้าใจไหม คือจริงๆก็อ่อนอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันเหมือนอ่อนกว่าเดิมอ่ะเข้าใจไหม เดี๋ยวก็มาหาว่าเอ๊ะลุงโป้งคิดว่าเต็งเก่งเหรอไม่เคยพูด ไม่เคยพูดน้อง แต่จะลองก็ได้อยู่โอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมล้อเล่นนะครับผมล้อเล่นนะ เดี๋ยวพูดไปอย่างนี้เดี๋ยวก็แรงแดงก็ตามมาตบกันให้ตึมนะแล้วก็ชนะผมไป สามศูนย์ อะไรเงี้ย เนี่ยถามว่าจำได้ไหมว่าแพ้ใคร สามศูนย์ บ้างจำไม่ได้นะพอดีว่าแพ้เยอะเกินนะ นั่นแหละก็เลยทำให้จำไม่ได้นะ ก็อย่าโกรธกันเลยนะบางทีบางคนแบบว่า เดินมาหาแล้วก็พิมพ์ว่าเอ๊ะลุงโป้งแพ้ผมวันนั้นวันนี้ บอกเลยว่าจำไม่ได้นะครับผม โอ้แล้วนี่ก็แบบว่าเปลี่ยนร่างบ่อยจังเลยนะ ขอใช้คำว่าเปลี่ยนร่างเลยเพราะว่าไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะเปลี่ยนสไตล์เหรอมันไม่เท่เว้ยมันดูไม่เบียวเว้ยขอเรียกเปลี่ยนร่างแล้วกันนะ
Okay.
จริงๆฟรีดอมนี่ก็มีหลายคนนะถามผมมานะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้หมัดเนี่ยมันเก่งจริงไหมนะจริงๆแล้วก็ต้องตอบเลยว่ามันเก่งนะครับแต่ว่าทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ ว่าแบบว่าตอนไหนควรใช้หมัดไหนนะครับผมอย่างบางทีเงี้ยจังหวะที่เราแบบว่าเข้าไปคุวงในอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเราควรจะใช้หมัดที่แบบว่าเก่งวงในใช่ไหมบางคนก็ดัน ไปเปลี่ยนเป็นฮิตแมนเหมือนเดิมนะไม่รู้ติดใจอะไรนะครับผมอาจจะเพราะต่อยแรงนะแต่ว่ามันก็ไม่เหมาะกับการไปอยู่วงในนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายเขาก็จะสวนกลับมาได้ง่ายนะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเข้าวงในเนี่ยจริงๆแล้วควรใช้สแมัชนะครับผม
Okay.
และสำหรับไอ้สไตล์ที่เป็นฮิตแมนนะครับอันนั้นก็เอาไว้แบบว่ายืนดูเชิงอยู่ข้างนอกดีกว่านะครับแต่ถ้าใครชอบเล่นแบบพิวๆเนี่ยผมก็แนะนำว่า เล่นลมกรดไปเลยยาวๆดีกว่านะน่าจะแบบว่าเหมาะนะเพราะมันหลบแบบฮอกได้ด้วยใช่ไหม แต่ก็อย่าลืมนะว่าแบบว่ามันบางนะครับอย่าไปเผลอกันเยอะแหละ แต่ถึงผมจะบอกว่าฟรีดอมมันเก่งแค่ไหนนะครับผมแต่ว่ามันก็สู้ลูกหลานคนใหม่อย่างหมัด Ghost ผมไม่ได้นะเข้าใจปะ เหมือนว่าเป็นหมัดที่เกิดมาเพื่อลิคาโปมายองเนสคนเดียวเลยนะบอกแค่นี้เดี๋ยวดิหาจังหวะใช้ ulti อะ แบบคนขี้แอค เราจะปิดแบบธรรมดาไม่ได้เราต้องแบบใช้ ulti ปิดเกมไหม โอ้ยโอ้ยอย่าต่อยแรงเกินเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้น้องใจเย็นๆ นี่ไงและ ulti ตอนจบเกมแบบคนขี้แอค พร้อมกับ ulti ยืนแอคโอ้โหน้อง โอ้โห แล้วพี่ยืนแอคไงแล้วก็บอกว่า goodbye น้องแล้วพี่ก็แอคอีกทีไงน้องโอ้มันแอคกี่ทีวะเนี่ย ulti เนี่ยหมัด Ghost ลูกรักคนใหม่